บางคนเกิดมาเพื่อดูถูก เพราะเขาทนเห็นคนอื่นดีเกินหน้าตัวเองไม่ได้ ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันมีผู้คนมากมายที่พยายามอย่างหนักเพื่อพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทุ่มเทในงานหรือยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นตามเป้าหมายของตนเองแต่ขณะเดียวกันก็มีบางคนที่เลือกใช้เวลาของตัวเองไปกับการเหยียบย่ำล้อเลียนและดูถูกผู้อื่นไม่ใช่เพราะคนเหล่านั้นทำผิด หรือไม่คู่ควรกับความสำเร็จที่ได้รับแต่เป็นเพราะเขาทนไม่ได้ที่เห็นใครสักคนดีเกินหน้าตัวเอง พฤติกรรมแบบนี้พบได้บ่อยในทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนที่ทำงานหรือแม้แต่ในครอบครัวสิ่งที่น่าคิดคือทำไมคนบางคนถึงรู้สึกว่า ต้องลดทอนคุณค่าผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมา กลไกป้องกันตัวในเงามืดของความรู้สึกด้อยค่า ความจริงคือคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อดูถูกใครแต่สิ่งนี้มักเกิดจากความรู้สึกไม่มั่นคงภายในใจคนที่เลือกจะวิจารณ์เสียดสีหรือขุดคุ้ยความผิดของผู้อื่นมักเป็นคนที่ไม่สามารถเผชิญกับความล้มเหลวของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมาพวกเขาเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นแล้วรู้สึกด้อยกว่าเมื่อไม่สามารถไล่ตามทันก็เลือกที่จะดึงคนอื่นลงมาให้ต่ำเท่ากับจุดที่ตัวเองยืนอยู่ นี่เป็นกลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่า defensive projection หรือการป้องกันตัวเองโดยการโยนความรู้สึกแย่ๆภายในใจไปใส่ผู้อื่น เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แย่ที่สุดซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการหลอกตัวเอง การดูถูกผู้อื่นไม่ได้ทำให้ใครสูงขึ้น หลายคนเชื่อว่าการเหน็บแนมวิจารณ์หรือพูดดูถูกจะทำให้ตัวเองดูมีอำนาจมีความเหนือกว่าหรือฉลาดกว่าคนที่ถูกโจมตีแต่ความจริงคือการกระทำเหล่านั้นเพียงแค่สะท้อนช่องว่าง ในใจของผู้พูดให้ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น คนที่มั่นคงในคุณค่าของตัวเองจริงๆมักไม่จำเป็นต้องวิจารณ์ใครเพื่อยกตัวเองขึ้น พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่ใช่ภัยคุกคาม และไม่ใช่การเปรียบเทียบโดยตรงกับชีวิตของตนเพราะทุกคนมีเส้นทางเวลาและจังหวะที่แตกต่างกัน แล้วเราควรทำอย่างไรเมื่อเจอคนแบบนี้ เมื่อเราต้องเผชิญกับคนที่ชอบดูถูกคนอื่นสิ่งแรกที่ควรเข้าใจคือพฤติกรรมของเขาไม่ได้สะท้อนคุณค่าของเราแต่สะท้อนปัญหาที่อยู่ในตัวเขา อย่ารับมาเป็นของตัวเองคำพูดแย่ๆไม่ได้กำหนดตัวตนของเราอย่าให้เสียงของคนที่ไม่รู้จักชีวิตเราดีพอมามีอำนาจเหนือความคิดของเรา อย่าโต้กลับด้วยความเกลียดชังแม้มันจะยากแต่การตอบโต้ด้วยความสงบหรือเพิกเฉยมักได้ผลมากกว่าในการตัดพลังงานลบของอีกฝ่าย โฟกัสที่เส้นทางของตัวเองคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนไม่ได้เกิดจากการพยายามเอาชนะคำดูถูกแต่เกิดจากการมุ่งมั่นกับเป้าหมายจนเสียงเหล่านั้น เบาลงไปเอง เห็นใจมากกว่าตำหนิหากเรามองให้ลึกพฤติกรรมดูถูกนั้น อาจเกิดจากความเจ็บปวดในใจของเขาเองการรู้จักมองด้วยความเข้าใจอาจช่วยให้เราไม่สะดุดกับความเกลียดที่ไม่จำเป็น สุดท้ายแล้ว คนบางคนเลือกจะใช้พลังงานในชีวิตไปกับการฉุดคนอื่นลง แทนที่จะยกตัวเองขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาเลวโดยเนื้อแท้แต่เพราะเขายังไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกด้อยค่าของตัวเองอย่างไร และแม้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนทั้งโลกได้แต่เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะเป็นแบบเขา หรือเราจะเป็นแสงสว่าง ท่ามกลางคำดูถูกเหล่านั้น ในวันที่คนอื่นเลือกจะเหยียบย่ำจงเลือกที่จะเดินต่อ ในวันที่คนอื่นเลือกจะดูถูกจงเลือกที่จะเติบโต เพราะไม่มีอะไรทำให้คนดูแย่เท่ากับการดูถูกคนอื่น และไม่มีอะไรทำให้คนสวยงามเท่ากับการเติบโตโดยไม่เหยียบย่ำใคร จิตใจที่ไม่มั่นคงมักสะท้อนออกเป็นคำพูดที่ทำร้าย ในทุกสังคมเรามักพบเจอคนที่ชอบวิจารณ์เสียดสี หรือพูดจาทำร้ายผู้อื่น อยู่เสมอบางครั้งสิ่งที่พวกเขาพูดอาจดูเหมือนมีเหตุผล อ้างอิงจากความจริงหรือมาในรูปแบบของคำเตือนแต่หากสังเกต ให้ดีเราจะพบว่าคำพูดเหล่านั้นมักไม่ได้นำมา ซึ่งการพัฒนาไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจ หรือส่งต่อความหวังให้กับใครเลยตรงกันข้ามมันกลับเต็มไปด้วยความเหน็บแนมความ ตัดสินและพลังงานด้านลบที่กัดกินความมั่นใจของคนฟังอย่างเงียบๆคำถามสำคัญคือทำไมบางคนถึงเลือกใช้คำพูดในลักษณะนั้น เบื้องหลังของคำพูดทำร้ายคือความรู้สึกด้อยค่าในใจ คนที่วิจารณ์ผู้อื่นบ่อยๆ มักไม่ได้รู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงเขาอาจเคยมีความฝัน ที่ไม่กล้าทำตามหรือเคยพยายามแล้วล้มเหลว จนหมดศรัทธาในความพยายามอีกต่อไปบางคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดการยอมรับทำให้มองตัวเองว่าไม่มีคุณค่าและเมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามที่คาดหวังการได้เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จจึงไม่ใช่ สิ่งที่น่ายินดีแต่มันกลับกลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เขาเห็น ความล้มเหลวของตัวเอง และนั่นเองที่ทำให้เขาไม่สามารถยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ การดูถูกคือการปกป้องตัวเองในแบบที่บิดเบี้ยว แทนที่จะเผชิญกับความรู้สึกด้อยค่าภายในคนบางคนกลับเลือกที่จะลดคุณค่าของคนอื่น ลงมาให้เท่ากับจุดที่ตัวเองยืนอยู่เพราะมันง่ายกว่ามันปลอดภัยกว่า และมันไม่ทำให้เขารู้สึกพ่ายแพ้มากไปกว่านี้ การพูดดูถูกหรือเสียดสีในเชิงลบจึงกลายเป็นกรอบกำบังทางจิตใจของเขาเป็นกลไกการป้องกันตัวแบบหนึ่งที่บอกว่า ฉันยังเหนือกว่าเพราะเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น หรือเขาแค่โชคดีไม่ใช่เก่งจริง ทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่คำปลอบใจตัวเองแต่ก็เพียงพอที่จะช่วยให้เขาไม่รู้สึกอ่อนแอจนเกินไป เสียงของความสำเร็จอาจเป็นเสียงที่คนเจ็บปวดไม่อยากได้ยิน ในใจลึกๆของคนที่วิจารณ์คนอื่น เขาอาจกำลังเจ็บอยู่เงียบๆกำลังอิจฉา โดยไม่อยากยอมรับหรือกำลังต่อสู้กับปีศาจในใจที่บอกว่า เขาไม่เคยดีพอ และเมื่อใครสักคนมีชีวิตที่ดูดีขึ้นมีเป้าหมายมีความกล้าหาญในการเดินตามฝัน มันเหมือนการผลักเขาให้จมลงลึกกว่าเดิม เพราะมันตอกย้ำว่าเขาเคยมีโอกาสแต่ปล่อยให้มันผ่านไป ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เขาจะเลือกเส้นทางของการดูถูกมากกว่ายินดี เพราะหากยินดีกับคนอื่น เขาจะต้องยอมรับว่ามีคนไปได้ไกลกว่าเขาและนั่นคือสิ่งที่เขาทนไม่ได้ แล้วเราควรทำอย่างไร หากคุณเป็นคนที่กำลังพยายามพัฒนาตัวเองตั้งใจใช้ชีวิต ในทางที่ดีแล้ว ต้องเผชิญกับคำพูดทำร้ายจากใครบางคนจงจำไว้ว่าคำพูดเหล่านั้น ไม่ได้สะท้อนคุณค่าของคุณแต่สะท้อนสภาพจิตใจของเขา อย่าปล่อยให้คำพูดของคนที่ยังจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้มาเป็นเครื่องชี้วัดชีวิตของคุณ อย่าตอบโต้ด้วยความเกลียดชัง เพราะนั่นอาจทำให้คุณกลายเป็นแบบเดียวกับเขาโดยไม่รู้ตัว จงเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคง เพราะความเงียบของคุณคือคำตอบที่หนักแน่นที่สุด ใช้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบแทนการโต้เถียง สุดท้ายแล้ว เราทุกคนล้วนมีแผลในใจมีอดีตที่ยากมีความผิดหวังที่อยากลืมแต่สิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างกันไม่ใช่ สิ่งที่เจอ แต่คือ ท่าทีที่เราเลือกจะมีต่อสิ่งนั้น คนที่ยังไม่สามารถเยียวยาใจตัวเองได้อาจเลือกทำร้ายผู้อื่น แต่คนที่เข้าใจคุณค่าของตัวเองย่อมไม่มีความจำเป็นต้องลดค่าคนอื่นเลย เพราะคำพูดทำร้ายอาจดูเหมือนทรงพลังชั่วคราว แต่คำพูดที่ให้เกียรติและยินดียืนยาวในใจคนเสมอ อย่าให้คำพูดจากคนใจแคบมาหยุดคุณไว้ เมื่อเราตัดสินใจเดินตามเส้นทางของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของความฝันความสำเร็จ หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นย่อมต้องเจอกับเสียงมากมายที่ดังเข้ามาจากรอบข้าง บางเสียง ให้กำลังใจบางเสียงเต็มไปด้วยความหวังดีแต่ก็มีอีกหลายเสียงที่เต็มไปด้วยความดูแคลนถักถางหรือกระทั่งความพยายามจะฉุดรั้งให้เราหยุดอยู่กับที่ เสียงเหล่านั้นบางครั้งก็มาจากคนที่ไม่ได้รู้จักเราดีพอ บางครั้งมาจากคนใกล้ตัวที่เราไม่คาดคิด และที่น่าตกใจกว่านั้นบางทีพวกเขาอาจไม่ได้เกลียดเราจริงๆ แต่แค่ทนไม่ได้ที่เห็นเราก้าวไปได้ไกลกว่าที่เขาเคยไป คำดูถูกไม่ได้สะท้อนตัวตนของคุณแต่สะท้อนใจของคนพูด คนที่พยายามดูถูกคุณอาจไม่ได้พูดเพราะความจริงแต่พูดเพราะความกลัว กลัวว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าพวกเขากลัวว่าคุณจะทำในสิ่งที่พวกเขาเคยอยากทำแต่ไม่กล้ากลัวว่าการเดินหน้าของคุณจะทำให้พวกเขาต้องหันกลับมามองชีวิตตัวเองและยอมรับความจริงว่าพวกเขาหยุดอยู่กับที่ พวกเขาจึงเลือกที่จะใช้คำพูดเป็นเครื่องมือในการบั่นทอน ใช้การดูถูกเป็นกำแพงขวางทางเพื่อป้องกัน ไม่ให้คุณไปไกลจากจุดที่เขายืนอยู่ เพราะการเห็นคุณเติบโตคือการตอกย้ำว่าตัวเขาเองเลือกที่จะไม่เติบโต อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เคยอยากเข้าใจ หนึ่งในกับดักทางใจที่ทำให้หลายคนหลุดจากเส้นทางของตัวเองคือความพยายามจะอธิบาย หรือพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เคยตั้งใจจะเข้าใจความรู้สึกอยาก เอาชนะคำดูถูก หรือแสดงให้เขาเห็นว่าเราทำได้ แม้จะดูมีแรงผลักดันแต่บางครั้งก็พาเราออกนอกทางและทำให้เราเสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะในความเป็นจริง คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้คนที่ใจแคบเห็น คุณเพียงแค่ต้องซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวเองและมุ่งมั่นเดินต่อไป ความเงียบของคุณจะเป็นคำตอบ ความสำเร็จของคุณจะเป็นเสียงที่ดังโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย จงใช้พลังของคุณกับสิ่งที่มีความหมาย อย่าให้คำพูดของคนที่ไม่เคยกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มากำหนดจังหวะชีวิตของคุณ อย่าให้คำดูถูกจากปากของคนที่ยังย่ำอยู่กับที่ มาหยุดคุณที่กำลังก้าวไปข้างหน้า โลกนี้มีคนมากมายที่พร้อมจะเห็นคุณล้ม แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เงียบๆมองคุณอยู่ด้วยความหวังและศรัทธา และที่สำคัญที่สุดมีตัวคุณเองที่ควรเชื่อในเส้นทางที่เลือกเดิน สุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ทุกเสียงที่ควรค่าแก่การฟัง ไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรค่าแก่การใส่ใจ และไม่ใช่ทุกคนที่ควรมีอิทธิพลต่อความฝันของคุณ จงเดินไปเงียบๆด้วยความตั้งใจ และปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังกว่าคำดูถูก เสมอ คุณค่าไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน ในโลกใบนี้ไม่มีใครหนีพ้นจากคำวิจารณ์ ไม่ว่าจะตั้งใจทำดีแค่ไหนทุ่มเทเพียงใด ก็ยังมีใครบางคน พร้อมจะตั้งคำถามเหน็บแนมหรือดูถูกสิ่งที่เราทำเสมอ แต่สิ่งที่คุณเลือกเก็บไว้กับตัวคือสิ่งที่จะกำหนด สภาพจิตใจและทิศทางชีวิตของคุณในวันข้างหน้า คำชมคำให้กำลังใจเป็นพลังบวกที่ทำให้เราเติบโต แต่คำถากถางคำดูแคลนหากเก็บไว้นานเกินไปมันอาจกลายเป็นพันธนาการที่ฉุดเราจากเป้าหมายโดยไม่รู้ตัว คำพูดที่ไม่มีหัวใจไม่ควรมีอิทธิพลต่อหัวใจคุณ คำดูถูกจากคนที่ไม่เคยรู้จักเส้นทางชีวิตของคุณ ไม่เคยรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ไม่รู้ถึงการล้มลุกความเหนื่อยล้าหรือแรงใจในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่ควรมีอำนาจมากพอที่จะทำลายสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยหัวใจ คุณรู้ดีที่สุดว่าตัวเองฝ่าฟันอะไรมาถึงตรงนี้ คุณเท่านั้นที่รู้ว่าแต่ละก้าวมีน้ำหนักและความหมายแค่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครที่ไม่เคยร่วมเดินกับคุณมาชี้นิ้วบอกว่าคุณควรหยุดหรือเปลี่ยนเส้นทาง คนที่เอาแต่ดูแคลนผู้อื่นมักเป็นคนที่ยังไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง บางคนเลือกใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการวิจารณ์คนอื่น เพราะมันง่ายกว่าการพัฒนาตัวเอง พวกเขาลดทอนความสำเร็จของคนอื่น เพราะลึกๆแล้วพวกเขาอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางไปถึงจุดนั้น การดูถูกผู้อื่นจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พวกเขารู้สึกเหนือกว่าแม้จะเป็นเพียงภาพลวงตาก็ตาม และบ่อยครั้งคนที่ส่งเสียงดังที่สุดไม่ได้มีอะไรมากกว่าความว่างเปล่าในใจ พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อสะท้อนความจริง แต่พูดเพื่อกลบเสียงในหัวของตัวเองที่กำลังตะโกนว่าเขายังไม่พอใจในชีวิต ไม่ต้องเอาทุกคนมาเป็นกรรมการในชีวิตเรา เรามักถูกสอนว่าให้ฟังความเห็นรอบข้างให้เปิดใจรับคำติชม แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราต้องเชื่อหรือเปลี่ยนแปลงไปตามทุกเสียง เพราะไม่ใช่ทุกเสียงจะพูดด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ทุกความเห็นจะมาจากความหวังดี และไม่ใช่ทุกคนจะมีมุมมองที่ลึกพอจะเห็นคุณค่าที่เราสร้าง บางคนก็เกิดมาเพื่อเป็นบทเรียน ไม่ใช่เข็มทิศ ในชีวิตคนเราจะมีคนบางคนผ่านเข้ามาเพียงเพื่อสอนบางอย่าง พวกเขาอาจทำให้เราเจ็บผิดหวังหรือสงสัยในตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้ว่า เขาไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณหยุด แต่มีไว้เพื่อให้คุณรู้จักแยกแยะว่าคำพูดแบบไหนที่ควรเดินหนีและคำพูดแบบไหนที่ควรเก็บไว้เติมพลังใจ เขาคือบทเรียนที่เตือนว่าอย่าใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น และอย่าให้ความเห็นของคนที่ไม่เข้าใจมาลบล้างความพยายามที่คุณทุ่มเทอย่างเงียบๆมานาน สุดท้ายแล้ว คุณค่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่ยอมรับของทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องได้รับเสียงปรบมือจากคนทั้งโลกเพื่อจะรู้ว่าคุณมาถูกทาง แค่คุณไม่หยุดเดินไม่ล้มเลิกความฝัน และไม่หันหลังให้กับความตั้งใจของตัวเอง เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว และหากวันนี้มีใครพยายามดูถูกสิ่งที่คุณเป็น จงยิ้มให้กับเขาและเดินต่อไปให้ไกล เพราะชีวิตคุณไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็น แต่มีไว้เพื่อให้คุณได้เป็นในสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อเป็นอย่างเต็มที่ที่สุด บางคนดูถูกผู้อื่นไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายไม่ดีแต่เพราะเขาทนไม่ได้ที่เห็นคนอื่นดีกว่า ตัวเอง ในชีวิตเราทุกคนล้วนเคยพบเจอคำพูดบั่นทอน หรือการดูแคลนจากผู้อื่นไม่ว่าจะในช่วงเวลาที่เรากำลังพยายามลุกขึ้นจากจุดที่ต่ำสุดหรือแม้แต่ตอนที่เราเริ่มก้าวหน้าและมีอะไรบางอย่างในชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบางคำวิจารณ์อาจฟังดูเหมือนคำเตือน หรือความหวังดี แต่หากเรามองลึกลงไปเราจะพบว่า หลายครั้งคนที่พูดดูถูกเราไม่ได้พูดเพราะเราทำอะไรผิด แต่พูดเพราะเขาทนไม่ได้ที่เห็นเราไปไกลกว่าที่เขาเคยไปถึง ความดูถูกคือภาพสะท้อนของความไม่มั่นคงในใจ จิตใจที่ไม่มั่นคงมักแสดงออกผ่านคำพูดและพฤติกรรมที่กดผู้อื่น ให้ต่ำลงการพูดลดค่าคนอื่น การเหน็บแนมหรือประชดประชันไม่ได้บ่งบอกว่าเขาเหนือกว่า แต่กลับสะท้อนว่าเขากำลังรู้สึกด้อยกว่าอยู่ลึกๆ บางคนเติบโตมากับความล้มเหลว หรือขาดโอกาสในชีวิต บางคนเคยมีความฝันแต่ไม่กล้าเดินตามหรือพยายามแล้วล้มเหลวจนหมดศรัทธา เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จหรือกล้าก้าวไปข้างหน้ามันจึงกลายเป็นแรงสะท้อนที่ย้ำเตือนถึงสิ่งที่เขาไม่มีกลายเป็นความอิจฉาเงียบๆที่ปลอมตัวมาในรูปของคำพูดดูถูก การลดค่าผู้อื่นคือกลไกป้องกันตัวจากความรู้สึกล้มเหลว เมื่อคนคนหนึ่งไม่สามารถยกระดับชีวิตตัวเองได้หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ามากพอการลดทอนคุณค่าของคนอื่น จึงกลายเป็นทางลัดในการยกระดับตัวเองขึ้นมาแม้จะเป็นเพียงภาพลวงตา พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะช่วยให้ใครดีขึ้น แต่หวังให้คนอื่นรู้สึกแย่ลงเพื่อที่ตัวเขาจะได้รู้สึกไม่ต่ำต้อยเท่าเดิม แต่นั่นไม่ใช่พลังงานที่เราควรเปิดใจรับ และไม่ใช่คำพูดที่ควรค่าแก่การเก็บไว้ในความทรงจำ คุณค่าแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำยอมรับจากใคร คุณค่าของคนเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยสายตาของใครไม่ได้ผูกอยู่กับคำชม หรือคำอนุมัติจากสังคม เพราะคุณค่าที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในอยู่ในความพยายามความซื่อสัตย์กับตัวเอง และความกล้าที่จะลุกขึ้นแม้จะเคยล้มมาแล้วกี่ครั้ง ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวคุณว่าเส้นทางชีวิตที่คุณเลือกเดินนั้นยากเย็นเพียงใด ไม่มีใครเห็นเบื้องหลังความสำเร็จและรอยยิ้มได้ชัดเจนเท่าคุณเอง และไม่มีใครมีสิทธิ์มานิยามว่าคุณควรหยุดหรือเดินต่อ เดินต่อไปและปล่อยให้เสียงวิจารณ์กลายเป็นเพียงเสียงข้างทาง ในระหว่างทางของชีวิตจะมีทั้งเสียงที่ตะโกนให้คุณหยุดและเสียงที่กระซิบให้คุณท้อ แต่จงจำไว้ว่าเสียงเหล่านั้นไม่ใช่เข็มทิศ มันเป็นเพียงเสียงข้างทางที่ดังขึ้นมาแล้วก็จะเงียบไปในที่สุด อย่าให้คำพูดของใครมาหยุดความตั้งใจของคุณ อย่าให้ความเห็นจากคนที่ไม่รู้จักเส้นทางของคุณมาบั่นทอนแรงศรัทธาในตัวเอง และอย่าให้ใครที่ไม่เคยสร้างคุณค่าให้ตัวเองมาเป็นคนกำหนดคุณค่าของคุณ สุดท้ายแล้ว ในทุกก้าวที่คุณเดินจะมีทั้งแสงและเงา ทั้งกำลังใจและคำดูถูก ทั้งคนที่อยากเห็นคุณไปต่อและคนที่อยากให้คุณล้มลง แต่จงเลือกที่จะฟังหัวใจของตัวเอง เลือกเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น และปล่อยให้ผลลัพธ์ของชีวิตคุณ เป็นคำตอบที่ดังกว่าทุกคำวิจารณ์ สุดท้ายแล้วคุณไม่จำเป็นต้องลดแสงของตัวเองเพียงเพราะใครบางคนมองคุณ ด้วยสายตาแห่งความอิจฉาคนที่เลือกดูถูกมักเป็นคนที่ไม่กล้าเดินตามฝันของตัวเอง และยิ่งคุณก้าวหน้าเขาจะยิ่งรู้สึกเล็กลงในเงาของคุณ จงเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องอธิบาย ปล่อยให้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบและปล่อยให้คนที่เกิดมาเพื่อดูถูก ได้ทำหน้าที่ของเขาต่อไปอย่างไม่มีวันไปไกลจากจุดเดิม